เงินกรีบเขาไปอยากหับแล้วบมมีไพยอยากหับแล้วทุกคนเอ้ยเงินสดนะบมมีไพยอยากหับมันบอหับเงินกีบเขาบอกง่ายๆเออขั้นว่าเอากีบไปแหลกยวนี่เขาจะไลแเลกสูงพุ่งทะลุเป่าเลยเออเอายวานมาแหลกกีบนือจะไข่แน่พะพังอ่อนขาแห้งแล้วเงินกีบเอ้ย สาวเล่าทานบวไว้ออกมาอัคิิระบายหลังหาน่าโบฮับเง่อนกีบอีกต่อไปแต่ฮับเฉพาะเงืนยย้อนเท่านั้นจนเฮดเอาสาวเล่าเถิงกับมืนงงว่าเง่อนกีบเล่ามาเถิงจุดนี้ได้แนวใด ซึ่งเลนดีเองก็กลายเป็นกระแสดามาสัวขำขึ้นหลังมีสาวเล่าคนหนึ่งได้เดินทางไปที่เขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมคำที่แขวงบบแก้วซปป,ปลาที่ชือว,ว่าเป็นเมืองจีนในแผ่นดินเล่าเล่ยกว,วาย่าใดโดยสาวเล่าคนนังกล่าเ่าเหตุการณ์ไปหันขาหันอาหารแต่ละหนันในเขตเศรษฐกิจสามเหลี่ยมคำแต่กับปรากฏว่าทุกหนันแมนบบฮาเงื่อนกีบแล้วและหักเพียงเงื่อนยวนของจีนเท่านั้น เซิงเขาลองไปฟังบางส่วนบางตอนของคลิปวิดีโอนํากันชีวิตอยู่สามเหลี่ยมทุกคนเอ้ยชิวบาเรื่องตะกุนเงินกีบของเฮาเนาะอืมเป็นคนเล่าก็ต้องใส่เงินกีบคือเขาว่าดียินบอดี้วิทยุเขาบอกฮันคนเลาต้องใส่แต่เงินกีบล่าสุดอยู่สามเหลี่ยมเงินกีบเขาไป่อยากหับแล้วเพราะอย่างเขาไม่อยากหับลี เออแต่ว่าจิตนี่มีเงินสดพวกเงินสดเนาะเงินสดเพราะว่าเขาใส่บเบิร์ตบอกง่ายๆก็คือแหลกแหลกมาใส่อยู่สามเหลี่ยมเมนบอกแหลกมาใส่อยู่สามเหลี่ยมแบบนี้ถ้าจิซื้ออ่ะไปคันทีซื้ออยู่สามเหลี่ยมทองคำนี่บุมีไพ่อยากขับแล้วทุกคนเอ้ยเงินสดนะบุมีไพ่อยากขับเพราะว่าเขาอะาขับเป็นเงินโอนหรือว่าเป็นเงินโอน้ลนนอะไรเนาะทีบ่บเมนเงินสดเขาไปอยากขับแต่ละหานนะไปซื้อเขาเปียกทุกคนแซ้นกีบ จิตได้กินข้าวเปียกถ้วยหนึ่งกับน้ำโอออซีข้าวเปียกถ้วยหนึ่งแปดสิบพันกีบน้ำโอออซีเรือนั่นจิตได้ซองยาเงินแสนกีบอยู่ต้นเพิงทรา้ทุกคนคิดรู้สึกว่าอืมมาหอดจุดนีอิลี่ลรวอเล่าแล่ววแลจิตจะบ,บ่มักพกเงินสดแบบนี้เด้อเพราะว่าอีกอย่างหนึง่งเฮาเฮาแหล่มาเฮาใส่บุเบิดลยังประมาณนี้สว่วนเงินตัวนี้นะแฟนของจิตนะบูหูมันได้มาแต่ใส่เนาะเออคนจีน คนจีนเขามาประเทศล่าแบบเออไปลินไปลินอยู่ประเทศล่าเลยเขาแหลกแลกเงินเมียนใส่ฮะนะเออแลกเขาใส่บบเบิร์บบนี้อยู่ซ้มเลียมมันบวหับเงินกีบเขาบอกง่ายๆเออแลกแฟนจีดกัมหาห้จิเออเขาไม่อยากหับว่องง่ายเงินสดเขาอยากหับเงินโอนเออจีตเอาเมียนยกขนย็ขาดทิมสื่อเลยเออขาดทิมสื่อเฮดบอจีตเอาเมียนเงินเกจแซนในกระเป๋า ขาดทิมละละ่ะเพราะอยังจกไปจกมาจกไปจกมาเงินมันขาดเปมนเืนว่าล่ะเออและจิตกะสีเอาไปฝากธนาคารเนี่ยจะเข้าชีหับจะบอกนายชีหับอะไรธนาคารเนาะเงินถูกสกุลเขากะหับเป็นบอกจิตจิตเปิดเปิดธนาคารการขาดอเออ เก่าเ้นกีบยังอีกหนึ่งเ้นหอดลาประนันเขายังไห้กันได้นะทุกคนอ่อนขาแห้งแล้วเงินกีบเอ้ยคือซึกแปลก,กมืดนะได้โู้นะจับเพิ่งเลาบริษัทเป็นปี้แล้วไม่ได้จับเงินกีบจิตลับมาสามเลียมย่ำได้นี่จิตจะแบบแตกเงินบไลยเนาะ้าแลกไล่นี่เอามากับบริษัท ถ้าใส่อยู่แถวสามเหลี่ยมนี่กินเปียบพอยังคั้นว่าเอากี่ไปแหลกยวนนี่เขาจะไหลเล็ดสูงพุ่งทะลุเป่าเลยเออถ้าหากว่าเอายวนมาแหลกกี่นี่จะไข่แน่พราพัง เสงก่อนอื่นหมดเข้าก็ต้องสีแจงกันก่อนว่าเขาตเศรษฐกิจพิเศษสัมเดียบคาถือเป็นเขตสัมปทานของนายทุนจีนเพื่อให้นายทุนเศร้าตังาสตร์โดยเฉพาะนายท่นจีนเขามาลงทุนขา,ขายในเขตด,ดังกล่าวและด้วยเหตุนี้เองจึงบ่เป็นเลี้ยงแปลกที่หันขาแต่ละหนันในเขตด,ดังกล่าวจะบ,บ่ฮาเงื่อนกีบและฮาเพียงเงื่อนยวนของเขาเจา้าและในขณะเดียวกันในภาคส่วนอืนอ่นๆของสปปล่านอกเหนือจากเขตเศรษฐกิจ พิเศษซ้ำเล่มคำแมนยังคงใสเงื่อนกีเป็นปกติแต่ก็ปฏิเสธบดายวามาถึงปัจจุบันนี้มีคนเล่าจำนวนหล,ลยหันมานำใส่สกุลเงินยวนไหลขึ้นในการจับจ่ายสื่อของเหตุธุรกิจพอขาไม่ขาที่นํำสินค้าจากซอปโปจีนมาเล่าก็ได้ไล่ราคาสินค้าเป็นเงินยวนจนมดแล้วขวบคููกับเงินบาทไทยจนเหดให้ยเงินบาทและเงินยวนกลายเป็นสกุลเงินที่มาแห้งแท่งท่าโค ในสังคมล่าปัจจุบันส่งผลให้เงินกีบล่าที่ยังคงสืบต่อออนคาอย่างต่อเนื่องกับบริหาบควมสนใจจากคนล่าในการน้ำใส่เพื่อมาจับจายสื่อของเหตุธุรกิจเนื่องจากบกริษัทกำไร,รพอเงินกีบล่ายิงมีหยเท่ดใดคุนคาก็ตามลงไปในแต่ละมือนั่นเอง ซึ่งจะได้ก็ตามต่อกับเรียนดังกล่าวที่สาวเล่าออกมาอัดคลิปถึงเหตุการณ์ของตนก็เด้ดเห็นคนเล่าจำานวนลหลายแฮ้กันมาคอมเมนต์แสดงคำคิดคำเ็นโดยคนเล่าก็เสียงแตกเป็นสองฝ่ายบางส่วนก็เห็นดีและบางส่วนก็บอเห็นดีพอถือว่าคาเบาคาบาบางส่วนของสาวเล่าแม่น,นขนทางไปในทิศทางที่วอรเสียสีและดูถูกเงินเก็บเล่าของตัวเองโดยฮอล่ามาอา่านคอมเมนต์ของสาวเล่าบางส่วนนํากัน ซึ่งคอมเมนต์แรกเพื่อนก็ได้กล่าวไว,ว้ว่าตรงใดช่ำข่มเขาใจไใม่พอซ้ำลยบคม่นเมนเขริฐกิจพิเศษ,ษหรือเขตเิตรษฐกิจจาเพอของบุคคลนั้นจะเป็นสัมสัดได้ก็แล้วแต่เขาก็ใส่แต่เงินที่มีค่าสกุลสูงส่วนเงินที่มีค่าสกุลที่ตำเขาก็บส่แต่ออกนอกจากพื้นที่เขตนั้นก็เมนคนเล่าตองใส่แต่เงินกีบ ่อยเสียเจ้าพ่อคอยเคยเจอมาแล้วและถาโบาเสื้อให้ทุกทานล่องไปเบึงแล้วทานสิหูซื้อวามันมีอยู่จริงเงื่อนกีบเขาโบฮาบอ,าอิลี จงภากันหักซ้างเงินกีบเาเดอ้อไอน้องทุกคนพ่อทุกมือนีเงินกีบมันออนคาการนอนว่าพวกเขา้าบริยมนำ้ำใสแม่กระทั่งการสือดินเ้าเพื่อนสือบานอยู่ประเทศตนเองการแยกใสแต่เงินตาตางประเทศสือกันทางนั้นเขาเป็นคนเล่าแต่กับบ่เห็นคุณคาเขางเงินบาทตัวเองแล้วจะหายภมาเห็นคุณคา ให้ต่างสตีเดอร์ยูนีซัำเป็นเมืองจีนแล้วอีดย่างเคี่ยงทุกอย่างก็มาแต่จีนกลับมาแต่ไทยพอเล่าโบมี่ยังมาน้าคายเลยแล้วจะให้เขาเอาเงินกีบมาเห็ดยังเงินกีบก็ใส่สะพอแต่บานเฮ่า สามเหลี่ยมคำ่ำเบิ้องส่งอาจจะแบ่งเป็นของจีแล้วข้างเงินโนซดใส่บอดายมันอยู่ในขอบเขตประเทศลา่าพวกบอหับเงินโนซดใส่มันโบม,มนคนลา่ามันลืมกำผืดประเทศต,ตนเองเงินตัวเองเมืองไทยเขาแห่งผัดโกนีบบเห็นเขาว่าบอหับเงินซดงิดเลย สามเหลี่ยมคำํำเมนยังอยู่ในพื้นแผ่นินล่าแต่เพียงบ่ฮับเงินกีบในสายตาของเาวต่างศาต์และคนเล่าที่เขาไปขาขายใน่นั้นเขาก็พากันเบิงว่างเงินก็บเล้าโบมี่คาและถาปล่อยหายเป็นแบบนี้ต่อไปยังจะมีบอลอื่นเกิดขึ้นตื่นอีก